สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเฒ่าเกษียณเรียนเกษตร เกษตรกรวัยเกษียณ คิดสิเฮ็ดหม่องถังพักน้ำบาดาล เพื่อที่จ่ายเป็นระบบประปา อยู่ที่ไร่ที่นาพุ้นล่ะครับ หม่องเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน หม่องเฮ็ดเกษตร เลยไปสั่งวัสดุสำเร็จรูป เสาคอนกรีตเสริมเหล็ก หน้า 6 ความสูง 4 เมตร มาเพื่อสิเฮ็ดหม่องถังพัก ตั้งถังพักน้ำ น้ำบาดาลเพื่อทำการเกษตรครับ หลังจากได้มาแล้ว ก็ให้ช่างเขาเจ้ามาลงหลักปักฐาน ตั้งเสาทั้งสี่ขึ้น ทำโครงเสาคอนกรีต แต่ว่าโครงตั้งคานเสาข้างบนนี่เป็นเหล็ก เหล็กก็แพงแพงพี่น้อง ระยะนี้ ก็เฮ็ดไปตามจังหวะจะโคนนั่นน่ะเนาะ เพื่อให้ได้ตั้งถังน้ำ พื้นที่บ่หลายก็เลยบ่เอาสูงครับพี่น้อง เอาแค่ 4 เมตร อาจจะบ่ถูกต้องตามหลักวิชาการทางประปาปานใดครับ นี่ละได้แล้ว ได้โครงสร้างขึ้นมาในระดับหนึ่ง 50-60% แล้ว สร้างโดยช่างศักดิ์ ช่างพิชัย จอมศรีกะยอม บ้านหนองอีหมัน ตำบลประชาพัฒนา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ ซึ่งเสมือนน้องนุ่งของ ผอ. ศรีหนาถนี่ละ กำลังเฮ็ด กำลังจัดแจงแบ่งใบ ผู้ปาดปูนนี่เป็นนักปราชญ์ประจำหนองอีหมันครับ คืออ้ายชายนาทิตม่วน ที่จริงอายุอานามก็เอิ้นลาวอ้ายชาย แต่ว่าด้วยศักดิ์แล้วอายุปูนนี้ก็เลยพาลูกพาหลาน น้าทิตม่วนเป็นช่าง กับน้องชายเพิ่นคือพี่ชัยจอมศรีกะยอมนี่ล่ะ กับลูกชายเพิ่นกำลังปาดหน้าปูนหม่องฐานล่าง สำหรับที่ตั้งถังน้ำ ถังน้ำนี่ 2,000 ลิตรครับพี่น้อง ก็บ่เคยใช้ดอก 2,000 ลิตร ก็สิได้น้อยได้หลายปานใด ก็เลยเฮ็ดไปตามกำลังก่อน กำลังน้อยก็เฮ็ดไปตามประสาไก่เอ่ยนั่นล่ะ ครับ กำลังเทปาดปูนข้างล่าง ข้างบนขึ้นโครงเรียบร้อย ก็เลยเอาถังขึ้นครับพี่น้อง ช่างกำลังเอาถังขึ้น เพิ่นเอาขึ้นง่ายๆ เพราะว่ามีนั่งร้าน ถังก็เป็นถังเบาๆ ถังเปล่านะครับ จัดแจงแบ่งบาย ที่แรกก็คิดนำเพิ่นอยู่ดอก ป๊าด ถังใหญ่ปานนี้เฮ็ดจั่งใด๋จะค่อยเอาขึ้นได้ บัดเขาเจ้าเอาขึ้น เขาเจ้าขึ้นลวดๆ ขึ้นโลด ก็ซบซวกอยู่ ช่างก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีนั่งร้านนะครับ เบิ่งดูนี่ เพิ่นกำลังเอาขึ้น มีพี่กับน้องกับหลาน พ่อลูกกับลุง นั่นล่ะ สามคนนี่แหละ ครอบครัว ส่ำครอบครัวเดียวกัน ช่างพี่น้อง ช่างศักดิ์ เอาตั้งแล้ว จัดแจงแบ่งบาย หามุมหาเหลี่ยม เข้าที่เข้าทาง เบิ่งท้ายสวย แยงบนแยงล่าง จัดให้เข้าที่ เพื่อความบาลานซ์ เพื่อความสมดุล กะทรงคือเด้อพี่น้อง ตั้งเทเลอแล้วบัด เอา ต่อไปก็คือสิแม่นได้ที่ได้ทางแล้ว วัดความทางเข้าทางออกของสายน้ำ ท่อน้ำ ต่อไปก็คือสิได้มุง กำลังปรึกษากันเรื่องมุง เรื่องเฮ็ดให้มันลงโตนะครับ เพราะว่าบ่อยากให้ถังได้ตากแดดจนกรอบเกินไป ก็เลยมีความคิดสิมุง หลังคาข้างบนก็เป็นโครงเหล็ก ทำการมุงต่อไป เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ เฮาบ่มีห้วย บ่มีฮ่อม บ่มีแม่น้ำ บ่มีหนองใหญ่คือเพิ่น ก็จำเป็นต้องดึงน้ำมาจากข้างล่าง คือน้ำใต้ดิน ด้วยระบบบาดาลนะครับ ขึ้นมาแล้ว ตั้งถังเรียบร้อยแล้ว ก็มุง เพิ่นมุงแล้วก็ทรงคือตัวบัด จัดแจงแบ่งบายมุง ถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาแถวนาอีแม่เสานั่นล่ะ ก็คงจะเห็น พุ้นน่ะ เบิ่งดูบัด ช่างศักดิ์แล่นกุ้นๆ อยู่พุ้น เอา ยื่นสิ่งยื่นของให้ลูกชาย ลูกชายก็ยื่นให้พ่อลุง อ่ะ มุง จ้ำ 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 ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิเบิดคลิปแล้ว ผู้ถ่ายรูปก็แม่น ผอ.ศรี เจ้าของนานี่ล่ะ เฮ็ดเบิดซุแนว ถ่ายรูปแล้วก็มาลงยูทูบ ใส่เสียงพร้อม เอา แล่น สักเอ้ย พุ้น กฐินม้วนก็อยู่ข้างเทิง ส่วนลูกช่างศักดิ์ก็อยู่กลาง เข้าที่เข้าทาง จัดแจงแบ่งบ่าย นี่คือระดับฝีมือของพวกเฮาได้แล้ว เห็นบ่ บาดทีเนี่ย ได้แล้วก็เตรียมตัวสิมาติดท่อเลยตัวบาด ท่อน้ำเข้าอยู่ทางใด ท่อน้ำออกอยู่ทางใด ปรากฏว่าถังรุ่นนี้นะครับ มุมของท่อจะต้องอยู่ทางเดียวกัน คือท่อน้ำเข้าอยู่ข้างบน ท่อน้ำออกอยู่ข้างล่าง แต่ว่าอยู่ข้างเดียวกันนะครับ มันก็ง่ายดูงามสำหรับการวางท่อ วางคู่กันเลย มันเป็นแต่เพียงว่าหนึ่งยาวขึ้นไปข้างบน ไปเข้าถัง อันหนึ่งอยู่ข้างล่าง ลงล่างคู่กันลงมา เป็นสายท่อ PVC เข้ากับออก อ้าว ผอ.ศรีเห็นเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซั้นก็บ่ยอมคือกันละบาดทีเนี่ย จัดแจงแบ่งบ่าย ติดตั้งระบบประปา เห็นบ่ครับ สองท่อลงมา เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดท่อน้ำเข้าอยู่ ท่อนิ้วหนึ่ง เอา จ้ำเลยป๋าเอ้ย นี่ท่อนิ้วหนึ่งครับ ท่อน้ำเข้า ส่วนท่อน้ำออกเป็นท่อ 2 นิ้ว ยังบ่ทันได้เชื่อม เอา ปึ๊บ นี่ เห็นบ่นี่ เข้าแล้ว เข้าที่เข้าทางแล้ว ได้จื่อว่า แนวบ่เคยได้เฮ็ดก็ได้เฮ็ด ไอ้สี เอา พุ้นล่ะ พี่น้อง พุ้น ไปทางสาพุ้นนี่บัด จ้ำ เอาหัน เอาเลยป๋า เอาเลย จ้ำ ครับ นี่คือคลิปการจัดที่วางถังน้ำบาดาลเพื่อจัดระบบประปาสวนเกษตร ผอ.ศรี สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ